จ้ามื้อนี้แม่อ้อยพามาหมุนปลาหมุนโคกหมุนดงพี่น้อง เออบังดูล่ะ กินรู้จักบ่พี่น้อง ต้นอีหยังนี่ นี่นะคะ เด้อ นี่ ต้นผักอีหลอกผักอีโดเด เอาไปแกงนะจ๊ะ เบิ่งดูพี่น้อง งามคักเด้อค่ะ แล้วมื้อนี้พี่น้องพามาหมุนปลา <laughs> หกคัก เดี๋ยวจะพาหมุนไปฟังพุ่นอีก ได้แล้วได้แล้วหนึ่งดอก พี่น้องเห็นบ่พูดไปฟังผุนอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเห็นบ่คะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ อ้อมไปทางพุ่น อึบอึบโอ้ย ค่ะ มันก็มักสิเกิดอยู่อ่า แถว มองไฟไฟใหม่นะจ๊ะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ มันอาจจะพาดึง ดึงเอาตำๆเนาะจ้ะ ดึงเอาตำๆมันสิได้ยาวๆขาวๆ ในละสองอะจ้ะ สองดอก <laughs> มาต่อไปพี่น้องเฮา เลาะอีก ไม่รู้แม่อ้อยว่ามันเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่นี่มันแมนบอ ใส่ล่ะ เอ๊ะ อันนี้จะเป็นอีหลอกหน่อย พี่น้องอันนี้จะเป็นผักอีหลอกหน่อย จ้ะ เอาไปแกงใส่น้ำยานางบ้านเฮาแล้วจ้ะ เลาะอีกเฮา เลาะหมุนไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องมันต้นคืออ่าต้นไม้นี่แหละจ้ะคันบ่เบิ่งดีๆบ่เห็น <laughs> นี่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นอีกแล้ว ว้าฝุ่นละสองสามต้น ได้แกงแล้วได้แกงแล้ว นี่เด้อค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่สองต้นคู่กันเลย เนาะเห็นบ่พี่น้อง ไม่อ่อนไม่อ่อนพาดดึงเอาบัดนี้มาขออนุญาตว่างกันนะจ๊ะ ดึงเอาดึงเอารู้วิธีดึง นี่ดึงง่ายๆจ้ะเพราะว่า มันดินฝนตกแล้ว โอ้ยนี่ต้นหนึ่งต้นนี้สิ คือดอกอยากแก่เลยเนาะแก่บ่เนาะเดี๋ยวเบิ่งเอาเบิ่งก็ได้จ้ะ นี่ บ่แก่ดอกพี่น้อง ดอกดอกแห้งอยู่ตอนบ่แก่เข้าไป ปาดเอาปอกเอาจ้ะ อึ๊บ นี่ ลำมันบ่แก่นะจ้ะ ได้แล้วดู <laughs> อันนี้พี่น้องเอ้ย สิถ้าไปแกงไปแกงแล้ว มาเด้อมาเด้อกินแกง พี่หลอกน้ำกันพี่น้องเอ้ยหมุนปลาน้ำกัน หกคักบ่ <laughs> จ้า ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเนาะจ้าให้แม่อ้อยหมุนปลาอีกก็เด้อที่จะอัปเดตให้เบิ่งอีก